สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ช่องใบละพันการ์เด้นทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ ค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ แม่ค้าจะมาเปิดตัวที่ไม้ดอกสวยงามนะคะ ไม้ดอกสวยงาม นี่สวยมากเลยค่ะ แล้วก็ดอกนุ่มมากเลยค่ะ อันนี้นะคะจะมีชื่อว่า อ่าแปรงล้างขวดนะคะ แปรงล้างขวดสวยมากเลยค่ะ นี่จะเป็นสีชมพูเข้มนะคะ สีชมพูเข้ม ในหนึ่งกระถางรู้สึกว่าจะมีสองต้นนะคะ ในหนึ่งกระถางน่าจะมีสองต้นนะคะ แม่ค้าไม่แน่ใจค่ะ แต่กระถางนี้มีสองต้นแน่นอนเลยค่ะ เพราะว่าอันนี้จะเป็นสีชมพูอ่อนนะคะ อันนี้จะเป็นสีชมพูอ่อน ส่วนส่วนต้นนี้จะเป็นสีชมพูเข้มนะคะ นี่นะคะ สองต้นนะคะ แม่ค้าส่งต่อให้ต้นละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต้นละสองร้อยห้าสิบบาท มีว่างอยู่สองกระถางนะคะ มีว่างอยู่สองกระถาง ค่ะ แล้วก็สำหรับชบาค่ะ ชบาดอกสีอ่าสีชมพูม่วงนะคะ สีชมพูม่วงอยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็สำหรับต้นแย้มปีนังนะคะ แย้มปีนังเป็นไม้ดอกหอมนะคะ เป็นไม้ดอกหอม อ่ะแม่ค้าให้ต้นละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะสำหรับแย้มปีนังค่ะ แล้วก็สำหรับชวนชมนะคะ ชวนชม ชวนชม อันนี้แม่ค้าขออนุญาตถอดกระถางส่งนะคะ อ่าน้องอยู่ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ แม่ค้าขออนุญาตถอดกระถางส่งนะคะสำหรับชวนชมนะคะ หรือ เอฟ ซี ท่านใดสนใจสะดวกมาหน้าร้านนะคะ หรือนัดรับได้นะคะ แล้วก็สำหรับต้นเกตมณีสีทองนะคะ เกตมณีสีทอง เกตมณีสีทองอยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ในกระถางสิบเอ็ดนิ้วนะคะ ส่วนกระถางข้างในนะคะ กระถางข้างในอยู่ที่กระถางละสองร้อยบาทนะคะ อ่าน้องเป็นไม้ชอบแสงนะคะ น้องเป็นไม้ชอบแสงแดดนะคะ อันนี้สามารถเลี้ยงแดดได้ทั้งวันนะคะ ถ้าเขาได้ถ้าเขาได้รับแสงแดดทั้งวันนะคะ สีของเขาจะออกสีเหลืองทองนะคะ ส่วนส่วนม่วงเจริญนะคะ ม่วงเจริญ อันนี้ก็แม่ค้าขายไปแล้วนะคะ แต่ถ้า เอฟ ซี ท่านใดสนใจมาหน้าร้านนะคะ สนใจรับหน้าร้านนะคะอ่าอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทมาที่หน้าร้านนะคะ นี่นะคะสวยมากเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็สำหรับอ่าต้นโป๊ยเซียนดอกเล็กนะคะโป๊ยเซียนดอกเล็ก อันนี้จะเป็นสีชมพู ส่วนตัวนี้จะเป็นอ่าเหลืองแดงนะคะ เหลืองแดง แม่ค้าส่งต่อให้กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ส่วนข้างในจะเป็นสีเหลืองนะคะ กระถางละหนึ่งร้อยบาท อยู่ในกระถางแปดนิ้วนะคะ แล้วก็สำหรับฤาษีผสมนะคะฤาษีผสมในกระถางห้านิ้วนะคะ แม่ค้าส่งต่ออยู่ที่กระถางละห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็ส่วนกระถางแปดนิ้วนะคะ แม่ค้าส่งต่อให้ที่กระถางละ แปดสิบบาทนะคะสำหรับฤาษีผสมนะคะ ส่วนหงอนไก่นะคะหงอนไก่ในถุงนะคะ แม่ค้าขายถุงละยี่สิบห้าบาทนะคะ พริกด่างค่ะพริกด่างนะคะพริกด่างในกระถางแปดนิ้วนะคะแปดสิบบาทนะคะแล้วก็อ่ะมากันที่กุหลาบหินนะคะกุหลาบหินต้นนี้นะคะอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะอยู่ที่ห้าสิบบาทแล้วก็ส่วนส้มจี๊ดนะคะส้มจี๊ดกำลังติดลูกเลยนะคะแล้วก็ดอกเต็มต้นเลยนะคะอยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะอยู่ในกระถางห้านิ้วอันนี้แม่ค้าส่งต่ออยู่ที่แปดสิบบาทนะคะส่งต่ออยู่ที่แปดสิบบาทนะคะแล้วก็สนทรายเงินนะคะสนทรายเงินสนทรายเงินอยู่ในถุงนะคะถุงละหนึ่งร้อยบาทนะคะแล้วก็ในโอ่งนะคะเดี๋ยวแม่ค้าจะเปลี่ยนแล้วค่ะเพราะรู้สึกว่าเขาจะโตเร็วมากเลยค่ะอยู่ที่โอ่งละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะอันนี้ก็ขอ เอฟ ซี รับหน้าร้านนะคะน้องเป็นไม้ชอบแสงแดดนะคะเลี้ยงแดดได้ทั้งวันนะคะถ้าเขาได้รับแสงแดดทั้งวันนะคะสีของเขาจะออกสีอ่าสีเทานะคะหรือว่าสีบลูนะคะ ค่ะแล้วก็มาที่สนอีกตัวหนึ่งนะคะสนอีกตัวหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นสนฉัตรนะคะสวยมากเลยนะคะสนฉัตรอันนี้ก็ส่งต่อที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับสนฉัตรนะคะ นี่นะคะสวยมากเลยค่ะ ส่วนเฟื่องฟ้านะคะเฟื่องฟ้าเฟื่องฟ้าแม่ค้าส่งให้กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับเฟื่องฟ้าสีนะคะแต่ถ้าเป็นเฟื่องฟ้าสาวิตรีนะคะอยู่ในกระถางแปดนิ้วนะคะอยู่ที่ต้นละแปดสิบบาทนะคะสำหรับเฟื่องฟ้าสาวิตรีนะคะแล้วก็สำหรับอ่า ทองอุไรมิกกี้เมาส์นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะแล้วก็ทองอุไรดอกสีเหลืองนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเป็นไม้ที่ เลี้ยงง่ายมากเลยนะคะสำหรับทองอุไรนะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะก็จะเป็นค้าหลังแดงนะคะค้าหลังแดงต้นนี้จะเป็นไม้จัดสวนนะคะนี่นะคะแม่ค้าให้ที่อ่ากระถางละแปดสิบบาทนะคะสำหรับค้าหลังแดงนะคะแล้วก็ อ่า พิงเลดี้นะคะพิงเลดี้พิงเลดี้ใบสีชมพูสดสวยมากเลยค่ะนี่ค่ะชมพูแจ่มมากเลยนะคะอยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะแม่ค้าให้ที่กระถางละ หนึ่งร้อยบาทนะคะส่วนในกระถางแปดนิ้วนะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็สำหรับบีโกเนียบีโกเนียมังกรแดงนะคะอันนี้แม่ค้ายังไม่เปลี่ยนกระถางนะคะแม่ค้ายังไม่เปลี่ยนกระถางอยู่ที่ กระถางละแปดสิบบาทนะคะกระถางละแปดสิบบาท แล้วก็สำหรับต้นนี้นะคะออมมิวนะคะสีหวานสวยมากเลยค่ะอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะภูงาช้างนะคะห้าสิบบาทค่ะส่วนไอวี่นะคะสีอ่าตัวนี้จะเป็นออกสีเหลืองนะคะสีเหลืองอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะแล้วก็สำหรับอันนี้จะเป็นใบใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะแต่ว่าจะเป็น ด่างขาวนะคะ อยู่ที่แปดสิบบาทนะคะสำหรับตัวด่างขาวนะคะ แล้วก็จะเป็นพัดโบกนะคะ พัดโบกทองนะคะ หรือว่าว่านเสน่ห์จันทองนะคะ ว่านเสน่ห์จันทอง จริงๆเขาชอบแสงนะคะ เขาชอบแสงก็ขอให้ได้แสงเช้านะคะ หรือว่ารำไรนะคะ สีเขาจะออกทองได้มากกว่านี้อีกนะคะ อยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ส่วน สายใยรักนะคะ สายใยรักอยู่ที่กระถางละแปดสิบบาทนะคะ ก้ามปูหลุดค่ะแปดสิบบาทนะคะ แล้วก็ส่วนต้นนี้นะคะคาซูราดูดซับนะคะ น้องเป็นตัวใบด่างนะคะ ใบใหญ่มากเลยค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ อันนี้แม่ค้าให้ที่กระถางละแปดสิบบาทนะคะ แล้วก็คาซูราดูดซับ ในกระถางสามนิ้วนะคะ ในกระถางสามนิ้ว อันนี้แม่ค้าให้ที่สามสิบห้าบาทนะคะ สวยมากเลยค่ะ อ่ะแล้วก็สำหรับวาสนานะคะ วาสนาบารมีเงินค่ะ ตัวนี้อยู่ในกระถางดินเผานะคะ แม่ค้าส่งต่อให้ที่สามร้อยห้าสิบบาท อันนี้ขอ เอฟ ซี รับหน้าร้านนะคะ แล้วก็ส่วนต้นนี้นะคะจะเป็นวาสนา ราชินีสามสีนะคะ อยู่ในกระถางดินเผาเช่นกันนะคะ ตัวนี้แม่ค้าส่งต่อให้ที่สองร้อยบาทขอ เอฟ ซี รับหน้าร้านนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะจะเป็นกกอียิปต์นะคะ อันนี้ก็คือ อ่าแม่ค้าถอดถอดกระถางส่งนะคะ เพราะว่าอยู่ในกระถางดินเผานะคะ น้องเป็นไม้น้ำนะคะ แม่ค้าส่งต่อให้ที่กอละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ กอละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท หรือ เอฟ ซี มารับหน้าร้านได้นะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ ต้นนี้ก็จะเป็น ผีเสื้อราตรีนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวมีลายสีม่วงแบบนี้นะคะ ดอกกำลังมานะคะ น้องอยู่ในดินเผานะคะ อันนี้แม่ค้าส่งต่ออยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ แล้วก็ส่วนต้นนี้นะคะก็จะเป็นอ่ะผีเสื้อตัวใบลายเช่นกันนะคะ น้องอยู่ในกระถางแปดนิ้ว ฟอร์มใหญ่ๆ พุ่มใหญ่ๆแบบนี้นะคะ แม่ค้าให้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็สำหรับตัวที่ไม่มีลายนะคะ ตัวที่ไม่มีลายใบก็จะประมาณนี้แต่ดอกเขาเหมือนกันนะคะ หลังใบจะเป็นสีม่วงแบบนี้นะคะ น้องอยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะ แม่ค้าส่งต่ออยู่ที่ แปดสิบบาทนะคะสำหรับตัวที่ไม่มีลายนะคะ แล้วก็สำหรับอ่า ต้นนี้นะคะก็จะเป็นลิ้นมังกรนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เป็นชั้นนะคะ ตัวที่เป็นชั้น อันนี้ก็แม่ค้าค่อนข้างจะได้มาแพงนิดนึงนะคะสามร้อยบาทถอดส่งนะคะสามร้อยบาทถอดส่ง แต่ว่าเดี๋ยวรอมีหน่อนะคะ แม่ค้าก็จะขายราคาซอฟลงมานิดนึงนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะ อยู่ที่แปดสิบบาท แล้วก็สำหรับ อ่า วาสนานะคะ วาสนา บารมีทองนะคะ อยู่ที่สองร้อยแปดสิบบาทนะคะ บารมีเงินสองร้อยห้าสิบนะคะ แล้วก็ราชินีสามสีอยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ แล้วก็มากันที่ ต้นนี้นะคะ อ่าหูช้างด่างเหลืองค่ะ อยู่ในโอ่งนะคะ แม่ค้าส่งต่ออยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะสองร้อยห้าสิบบาท แล้วก็โชคเก้าชั้นนะคะ โชคเก้าชั้น อันนี้โชคเก้าชั้นก็ อ่ะกระถางละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจัดส่งฟรีนะคะ ส่วนต้นนี้อยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ บาทจัดส่งฟรี ต้นนี้ก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจัดส่งฟรีนะคะ ข้างในอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทจัดส่งฟรีนะคะ โพเจ็ดสีค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ โพเจ็ดสี ค่ะ แล้วก็สำหรับอ่า กระบองเพชรนะคะ ไซส์ไซส์กระถางสองนิ้วนะคะ สองจุดห้า นะคะ แม่ค้าส่งต่ออยู่ที่กระถางละ ยี่สิบ บาทนะคะ กระถางละ ยี่สิบ บาท ไซส์สองนิ้วนะคะ ไซส์สองนิ้ว ไซส์ สองจุดห้า นะคะ อยู่ที่กระถางละ ยี่สิบ บาทนะคะ นี่นะคะ ค่ะสำหรับ อ่า อี พี นี้นะคะ ก็ฝาก อ่า ท่านผู้ชมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนะคะ เบอร์โทรติดต่อแม่ค้านะคะ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าหกเจ็ด ห้าเก้าสามสาม นะคะ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้นะคะ สำหรับ อี พี นี้ก็สวัสดีค่ะ